แจกสูตรขนมชั้นหอมอร่อยเหนียวนุ่มไม่ต้องใช้แป้งท้าวยายม่อม อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน เดี๋ยวกวางจะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนดอกเดซี่ขนาด 5 เซนแบบนี้ ทาน้ำมันพืชสักหน่อย เอาเรียงใส่ลังถึงและยกขึ้นนึ่งให้พิมพ์ร้อนก่อนค่ะ จากนั้นจะใช้น้ำกะทิใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย ตั้งไฟคนๆให้น้ำตาลละลายก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้วจะเอาแป้งมันสำปะหลังใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ตามด้วยน้ำกะทิที่อุ่นเย็นแล้วค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ คนๆให้เข้ากัน กวางขอเปลี่ยนอ่างผสมสักหน่อยค่ะ วันนี้ทำคูณสูตร คนๆให้เข้ากันให้แป้งละลายและใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไป ตามด้วยน้ำสะอาด และกลิ่นมะลิ คนๆให้เข้ากัน แล้วจะเอาเทกรองผ่านกระชอน เอาเศษแป้งและน้ำตาลออกสักหน่อย แบ่งน้ำแป้งออกมาใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่ คนๆให้เข้ากัน น้ำแป้งที่เหลือจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งจะใช้เป็นสีผสมอาหารสีชมพู อีกส่วนเป็นสีขาวนะคะ พิมพ์ที่นึ่งไว้ร้อนแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ เอาน้ำแป้งสีเหลืองมาคนๆ และหยอดใส่ตรงกลางเกสรของดอกไม้เลย ได้แล้วจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ 3 นาที ครบเวลาเอาสีขาวมาคนๆ ตักหยอดใส่พิมพ์ตามกลีบดอกไม้ ใส่แบบไม่ต้องเต็มนะคะ และจะปิดฝานึ่งไฟแรงที่ 5 นาที ครบเวลาเอาน้ำแป้งสีชมพูมาคนๆ และตักหยอดใส่ครึ่งช้อนโต๊ะ ได้แล้วปิดฝานึ่งไฟแรงที่ 5 นาที ครบเวลาเอาน้ำแป้งสีขาวมาคนๆ และตักใส่อีกครึ่งช้อนโต๊ะ และจะนึ่งไฟแรงอีก 5 นาทีค่ะ ครบเวลาจะเอาน้ำแป้งสีชมพูใส่ให้เต็มพิมพ์เลย รอบนี้จะนึ่งไฟแรงที่ 20 นาทีนะคะ ครบเวลาเอาลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลย ของกวางจะทำได้ทั้งหมด 80 ชิ้น ขนมเย็นสนิทแล้วแกะจะได้ร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวขนมเขาจะหอมอร่อยเนื้อนุ่มนิ่มเลย ลอกชั้นได้แบบนี้ น่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออีโมจิรูปดอกไม้สีชมพูคนละ1อันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ